สุขสบายดีพี่น้องทุกหมองทุกบอน มาเบิ่งพ่อใหญ่แย้มเฮ็ดต้นน้ำพอบัดนี้
หอยใส่ติดใส่
คือว่าเฮ็ดต้นน้ำปู่เนาะ
ติดใส่แจ้มันนี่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 
มื้ออื่นวันพระ
เป็นอีหยัง
อ้าวห้อยเงินพ่อห้อยเงิน
ใส่แจ้ใส่แจ้
นั่งนั่งเบิ่งลูกล่ะ
ง่ายก็ซอยกันห้อย เอาห้อยห้อยเฮ็ดบุญน้ำพ่อแม่
ไปสองพันหมดแล้วบ่
บุญค้ำน้ำสู่อ้าวพุ่นเราไปติดใจล่ำมันพ่อแม่
ยาแล้ว หมดของเรา มันบ่ได้อยู่เด้อของพ่อเอ้ยโอเคหอยติดใส่ใบโพ
มันคือมืดแท้วะ
บอกที่นั่นบอก
นั่งแม่เมื่ออาบน้ำเด้อลูกเด้อนั่งหลีกเด้อลูก
โอ้ยนั่นแหละ
ไปไว้
ยงหน่อย
ไปมาอยู่ไหนไป
อยู่นั่นดิไปไว้ดิจะเมื่อเอาหมกบัวได้จังหน่อยนี่
ยง ยงหน่อย
เอาไว้พี่มา
ยง
ติดใส่ใบโพนี่แหละนี่
โอ้ย เอิ้นก็บ่เลี้ยวเลยหันข้างใส่ปานปิ้งป่ลาโอ้ยปากสิฮอดหูดังเลยพู
ใส่อยู นี่ใส่แจ้แบบนี้นี่
นี่ใช้อันอัน
โยง
ใส่ทีละหน่อย
ไปพี่
เราติดสื่อลูกมันจัง แม่เมื่ออาบน้ำคนเด้อลูก
เมื่อโลด มอนะ เมื่อโลด
ไงลำค้าเพิ่นลำค้าเพิ่น ลำค้าเพิ่นผู้ผู้ผู้สินั่งนั่งค้ากวยแนงอีก
ยับเข้าไปอย่างในน้ำมันจิตก
คุณนาย ค้าคุณนาย
นายง
คุณนายยง
ในยงยิง
ยงเยี่ยม
ยงยิงเห็นดิ เอิญเอิญยงยิงยงยิง
นี่คือทางเข้าวัดพี่น้อง อันนี้คือทางเข้าวัดนาคองใผ่ มีน้อง
ฟองอยากได้ มันบ่ทัน ได้อยู่ตัวมันมัน
ทางเข้าวัดพี่น้อง นี่คือวัดนาคองใผ่ ไปเบิ่งยายแต่งผ้าขาวบัด พระใหญ่พี่น้อง ของบ้านนาคองใผ่พี่น้อง กำลังสร้างวัด <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาใส่บาตร
เออใส่บาตรยาน้ำต่อยอดต่อรับแล้ว
กำลังสร้างพี่น้อง
ดวงเป็นวาสนา
ยังบ่ทันมีหลังคา
ความนึกความปรารถนาไปมัน
ก็มีรูปสัญลักษณ์ต่างๆเนาะพี่น้องในวัด มีสุโศก อันนี้ก็สิเป็นน้องน้ำพี่น้อง น้องน้ำเป็น กอแบบ พญานาคบอกขึ้นมากลางคอ กลางคอบัง ฝนให้ พระพุทธรูปเนาะพี่น้อง บรรยากาศในวัด บรรยากาศในวัด อันนี้คือพระยังพี่น้องสะโบคือบ่ฮู้จัก พระอ้วนๆ เก็บภาพให้เบิ่งพี่น้อง ภาพบรรยากาศ
บ่
บ่ไหล
ไหลกับข้าตะนานดอกพี่แล้วมันบ่มันไหลไปพี่แล้ว
เพศยังบ่มาเนาะ
แม่เพศแม่จังหันยังบ่เห็นเนาะ
แล่นมากขึ้นมาก เออ
ขาขยะเขา
ย่านกิน
เครื่องเงินมาต่อยใส่รถ โอ้โห โจ
บ่ได้เหี่ยบ่น้องเงิน
เอา กระบอก
จักแม่บ่ได้นับเลย
บอนตา
เพิ่งสินับก่อน
ตัวปนตัวโกนตัวดุลง
ห้าสิบพัน
อ้าว
คือสิบ่ได้เหียเนาะ
แม่เหียเลยบ่
ไว้ไว้กิน
แล้วมันว่ามันกินยุ่งมัน
สามหกแปด
มีแต่น้ำหนึ่งบ่ได้มันว่า
สิบสิบสองสิบสาม
ได้บ่
มันเกิดทักแท้
สิบสามสิบหก
แม่ความมึงว่าปล่อยบ่
ได้บ่พระใหญ่พระทองฟุ้ง
สิบหกสาม
โดย พระทองปุ้งบ่อันนั้น
สสองสิบสี่
เออพระกระจาย
พระกระจาย
กระจาย
อ่าบะมหาเสน่ห์
อันนั้นใด
นี่เออ
อันนั้นแหละ
สิบเจ็ดสิบแปด
โดย
สิบ
ไปทางใดกับมีแต่แต่ผู้หมัก
สามสิบสามสิบหก
ออกต้นญาติโยมก็หมัก
โอ้
หย่อกระโตลงให้มันขี้ไล่
แนวนั้นบ่
เออ
สามเก้าสี่สิบ
เห็นว่าเห็ดเป็นนั่นก็ได้
ประวัติของเพิ่นบ่
ประวัติ มหาเสน่ห์
พระกระจาย
นะแต่งเขามาดูแล้วเผื่อเขาเจ้าลงมา
เออพอดีบริเฮียนเนาะ
แต่งเข้ามาแล้วแหละ
นี่ไป
คนสิตกได้บ่แรงนี่เจ้าค่ะ
บ่
ตกมันตกตกมา
อ๋อบ่แรง
ตกบ่ฮอดเฮาดอก
บ่
เขาข่าวบ่ฮอดแต่ขมวงบ่ฮอดสวรรค์ซับ
แข้งสวัสดิ์แข้งอันนั่นเพิ่นบอก
แขวงเฮาอยู่เฮาบ่ฮอดสวรรค์
กับอยู่ปักซี่อยู่ปักซี่อันตกอยู่ปักซี่นะ เกี่ยวเขาบ่ได้เกี่ยว
บ่ฮอดแห่งดีและจัง
ก็ถูกแล้วเขา
เออ
ทาง
แห่งก่อยบ่ได้
ฮอดสวรรค์ก็ยังบ่ฮอดเฮาก็
เกี่ยวแล้วบ่เจ้า
น้ำ
ยังมี
เขาก่อยลงดินหมดเลย
เกี่ยวแล้วบ่
เกี่ยวบ่ได้พังบางคนนี่
ทางเบิ่งพ้นนะ
หาฝนเนาะ
เขาหน้าจูบนะมัน เซ่ส่วนหมดแล้ว อย่าเกี่ยวของมันบ่แดดนี่นะ
มกยากแค่ตัวนี้
มกอันพาเศษเสียไป กอกยานะ ไปสูบสูบด้วยยาเมา
นี่ อันนี้ยาเนาะ
เอาลูกนะ
เดี๋ยวเขาเอาไปก็ได้แม่จะเอาไปจับต้น
ยาเมาบ่
ย้ำว่านี่ก็ได้เนาะ
โดย
ทางต้น
ยาเมา
ยาเมา
ขับลงนะ
กราบเลย กราบแล้ว
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
เก็บยาเมาไว้ให้ยาคู่อีกครับว่า มาลอง
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสัพเพกัมเมสรุเปสิริสิกาลตเตจันตริเกวิมเนติเประเตนะคเมตรุวนาคหาเน
ยาที่ไอ
เทหังวัตุมหิทิเปภุมมา
ป้อน
บ่ได้เขียนอันน่ะซ้ำบ่
จยันตุเทวาตารัตลวิสเนยคากันตปนากาติตันตาสันติเก
บ่บอกเอา
ยังมุนิวารวัจนาสาทโวเมสุนันตุธรรมสาวนากโลวยัมปะตันตาธรรมสาวนากโลวยัมปะตันตาธรรมสาวนากโลวยัมปะตันตา สาธุสาธุสุราเทวดาเจ้าทั้งหลาย
บ่ได้เหียบ่แม่เงิน
บ่
จงสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นฟ้ากับทั้งพรหมเทวดาเจ้าทั้งหลายจงสถิตอยู่ในวิมานต้นยอดเกากาศในอากาศและก็ดอนก็ดี
ยังเต็มมัน
ในเฮือนชาติในหน้าที่นี้ก็ดีและขอเชิญยะคากระทับพลนำทั้งหลายสถิตอยู่ในน้ำในสงบตัวสงเพียง ออมแอนัง
เปตานัง
บุตาบุตรีนัง
ตาบุตินัง
เอตานัง
เปตานัง
คูอุปสาจาริยานัง
ตานัง
เอตานัง
เปตานัง
ญาตะกะนัง
ตาตานัง
เอตานัง
เปตานัง
ทากินังโหต
ปะกินังโหตุ
ุ ปาลิสุทโธ
ปริสุทโธ
อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต คือ
ต้นกระ
ต้นกะละ
กับ
พือ
พือ
ภัตตาหาร
ตลอดทหาร
กับทั้งของที่เป็นบริวาร
ของ บริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้แก่พระสงฆ์
ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงหับ
ขอพระสงฆ์จงหับ
ซึ่งต้นกระพือ
กระพือ
กับทั้งของที่เป็นบริวาร
เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของพวกน้อยทั้งหลาย
ของพวกน้อยทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และคำสุข
ความสุข
กับพวกน้อยทั้งหลายแก่ญาติทั้งหลาย
ของน้อยทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย
มีนามว่า
นามว่า
พ่อเฒ่าพรหม
พระพรหม
ผู้ที่ละโลกนี้
ตลอดนี้
นี้ไปสู่โลกหน้า
ไปสู่โลกหน้า
ขอให้มาหับเอา
หับเอา
ผลทานอันนี้
ผลทานนี้
นำไปเกิด
นำไปเกิด
อยู่บนสวรรค์
บนสวรรค์
และชั้นพระนิพพาน
นิพพาน
พุนก่อขาเทิน
คนก็ขาเถิด
ถ้าทานหลับแล้ว
ทานรับแล้ว
ทานตกทุกข์
ทานตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอพ้นจากทุกข์
ถ้าเสวยสุขแล้ว
เสวยสุขแล้ว
ขอให้เสวยสุข
ขอให้เสวยสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตราบต่อเท่าแสนทีขอข้าเทิน
ตราบเท่า แทนที ข้าเถิด
สาธ
สาธุ
ุ
สาธุ
สาธ
สาธุ
ุ
สาธุ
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 อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
บ่ได้บอกชื่ออีพ่อบ่
บอกอย่าเอาบอก เอาบอกเอา เป็นสื่อเราบอกเอาอย่านะ
สาธุสาธุสาธุเด้อผู้ข้าหยาดน้ำขอให้ลังสู่ธรณี มาทำบุญทำทานมื้อนี้ พาข้าวพาปลาต้นกาลพฤกษ์หนึ่งต้นพ่อแย้มเฮ็ดบุญนำปู่พรหมขอให้ฮอดให้ถึงมาหอมหับจับเอาเด้อปู่เอ้ยอยู่ภพภูมิใดก็ขอให้ฮอดให้ถึงภาคแม่เจ้าธรณีพระแม่คงคาขอให้บุญกุศลอันนี้จงหลั่งไหลไปหาปู่พรหมว่าอยู่ภพภูมิใดก็ขอให้ฮอดให้ถึงนะฮอดให้ถึงลูกหลานลูกเต้าผู้เฮ็ดบุญทำทานนำก็ให้สวงให้เศร้าให้อยู่ดีมีแฮงซะเฮ็ดบุญทำทานนำละบาดนะฮอดให้ถึงภาคแม่เจ้าธรณีให้ฮอดให้ถึงปู่พรหมเด้อลูกชายแย้มเฮ็ดให้เลยให้อยู่ดีมีแฮงบาดนี้สุขภาพแข็งแรงสุขกายสุขใจสาธุ
เฮาเฮ็ดตัวอันนี้เฮาสิซื้อนี่แหล้ว
อ่ะถ่ายรูปเอา
ผูกคอต่อแขนแต่เฮา
แม่จังหันก็มีแต่ผู้
ถ่ายอะไรล่ะจังหาร
เออของ
งามๆไปลูกไปลอย
เออโอ้ยอย่ามาจะถ่ายได้อันหน้านะก็ไม่ได้ผมบริวีหนนะ
ว่าแล้วเฮ้ย กูหัวบักแขวกูเจิง
เมียเมียเอาสบอแห่งงามอะ
แหงงามแขวเจิง
ผ้าขาวผ้าป่า
แขวเจิงปะนี่
นี่แหละบ้านนอกบ้านนา
เอียงอัน
แขวเยินเขาห้อง
อันนี้พัดมาม่า
แกงเห็ด ผัดมาม่า
ของอันนั้นบ่
อืม
ของสะเพชรอ่ะ
เออผัดไก่
เมื่อเลยล่ะ
อันนี้สมเห็ด
อืม
ปิ้งปลา
นั่นแหละถ่ายแต่ภาพว่านี่แหละ
ปลา
อาหารบ้านนอกบ้านนาค่ะ
แกงเห็ด
โอ้งามพอยหนาขาวไปลอย
บ่มีแจ่ว เอองามอะไรเห็นอะไรอยู่ในโก้โอ้งามงามอยู่เลยนะ
อืม
ไปซักยามันมามามันก็ให้แล้วเว้ย
เบิ่งตัวน้อยลอยสันจังหันบ่ได้เล่นลายมือ
ว่าไม่เจอหน่อยลายว่ะ
ตัวน้อยก็ลายองค์อะลิเนาะ
ตัวหน่อยก็ลายองค์สี่องค์
เอ๊ะมาได้ว่ะ
ทรงสามเณร
มาอ่านไปก่อนเลย
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องสบายดี
มีแต่มาเจียงเบิด